เฮียครับ
ผมมีเรื่องปรึกษาครับ
เรื่องหยังอีก
ผมว่าสิเลิกกับครูปุ๋ย สิเลิกกับครูปุ๋ยเลย
แน่ใจแล้ว
เอาดอนอีหลี
แน่ใจ
สิเลิกมันบ่
มันบ่เฮ็ดหยังเลยงานการบ่สร้าง
ดีมากที่มึงเว้าคำนี้กูรอคำนี้มาโดนแล้ว
กวดเฮือนกวดซานก็บ่มีซักผงซักผ้าล้างจาน
บ่ได้ย้อนกูเห็นซูมือบ่ได้ย้อน
เฮียคือบ่บอกผมซะ
ก็เห็นไปบอกจังไดกับมึงเป็นผัวเมียกันบักกันนี่เดี๋ยวกูไปเว้ามึงหาว่าใส่ร้ายเมียมึงอีกด่ากูอีก
ใส่ไล่ครอบครัวสิยากอยู่
เออบ่เคยใส่ร้าย
ถ้าผมไปบอกเลิกนี่เฮียเข้าใจผม
เลิกเลย
เข้าใจผม
เลิกกูยินดีน้ำเลิกรวดมึงเลิกเลย เลิกในมือนี่แห้งดีครับเลิกเลย
เลิกมันบ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน
เลิกเลย
มันบ่เอาเรื่องโอ้ยเป็นแม่สีเลื่อนบ่ได้คนจังสิ
บ่เลิกเลย
บ่ได้ดอก
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านหามีลูกมีเต้าเฮ็ดจังไดโอ้ยบ่ได้ย้อนดอกบ่ได้ย้อนไปหาเอาผู้ใหม่พุ่นจ้อยกับจ้อย
แม่นครับ
แหงก็แหง
อู้บ่เป็นตาสะแตก
นมก็บ่มี
ไปหาอวบอวบพุ่นน้องใหญ่พุ่นเอาเฮ็ดหยังจ้อยโอ้ยแห้งๆที่เป็นกู
เออ
จอยอหย่างผมบ่ว่าดอกเวียกงานการบ่สร้างนี่แหม
กูบ่เอาดอก กับมันบ่ได้ย้อนมันบ่แม่นแม่สีเรือนมันไม่ใช่แม่ของโลกเข้าใจปะ
โอเคครับ
ไปเลิกเลย
โอเคครับ
พี่ต้นทำไม ไปกินอะไรมาอีกแล้วเนี่ยฮะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปเก็บให้โอ้ยคราวหน้าเช็ดเนี่ยก็ทิ้งดีๆหน่อยไม่ใช่อะไรหรอกน้ำมูกอ่ะมันมีเชื้อโรค
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
เดี๋ยวเด็กเขามา เก็บมาเหยียบแล้วมันติดใช่
อ๋อเอากวาดเหรอ
อืม ไม่เป็นไรนะถ้าตรงไหนสกปรกบอกกูอย่าไปกวาดให้ เห็นพี่ทำงานมาเหนื่อยๆไง ใช่ไหม ไปกวาดให้นะ
มันก็แค่กวาดเหล็กมันก็แค่กวาดซื่อๆมันบ่เฮ็ดอื่นๆไง
เออแมน แมนมันเฮ็ดหยังบ่เป็น
บ่เฮ็ดหยังดอก
บ่ได้ถือฝึกมา
อุ้ยพี่มีเรื่องจะพูดด้วย
ทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะเอากินน้ำก่อนได้ไหม น่ะดูซิเหงื่อออกนะ เอากินน้ำก่อน ไม่ได้นะเนี่ย แต่ยังไงก็กินน้ำกินข้าวก่อนนะ กูเตรียมกับข้าวไว้ให้ด้วย
เตรียมกับข้าวด้วย
ใช่ไอ้นั่นอ่ะ ออมเอียนที่พี่ชอบ
อ๋อที่พี่ชอบเลย
อืม
หนูทำให้
ใช่
หนูไปเอาเอี่ยนมาจากไหนอะ
อุ้ยหนูโดดลงตม ตะครุบมาเองเลยนะพี่ หนูเห็นว่าพี่ชอบมากไง
เลิกบ่
พี่ไม่ชอบเอี่ยนเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
เลิกบ่หน่อย
เลิกตัวเนาะ
หืม
บ่ได้เรื่องเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
มันบ่แม่นไปซื้อมาบ่ตัว
ไปซื้อมา
พี่มีเรื่องจะพูดกับปุ๋ย
เออไปเว้าเลย
แต่พี่ไม่ชอบกินออมเอี่ยนกับข้าวเจ้าข้าวสวยใช่ไหมปุ๋ยก็เลยจะอุ่นข้าวเหนียวให้
ใช่
แต่ตอนแรกหุงข้าวเจ้าแล้วแต่พี่น่าจะอยากกินกับข้าวเหนียว เดี๋ยวปุ๋ยไปอุ่นให้นะ อืม
เลิกอยู่บ่มันก็เฮ็ดอยู่ได้ล่ะ
วันนี้พี่มาสังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหม
ครับครับ
เนี่ยหนูเตรียมเหล้า
อ๋อ
เตรียมเครื่องดื่มอะไรไว้ให้ครบเลย
เตรียมเหล้าอ๋อ
ใช่เตรียมให้ทุกอย่างเลยกลัวพี่กับเพื่อนไม่มีอะไรสังสรรค์ มาเจอกันทั้งทีเนาะก็แบบอยากพูดคุยอยากเฮฮาปุ๋ยเข้าใจตี 2ตี 3ก็ได้เลยนะเดี๋ยวปุ๋ยนอนรอในห้อง
อี
อืม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวปุ๋ยล้างห้องน้ำรอก็ได้
ล้างห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำรวมเดี๋ยวพวกพี่ใช้กันมันจะสกปรกไงเดี๋ยวปุ๋ยจะฉีดให้มันหอมสะอาดเลย โอเคเนาะ แล้วกินเสร็จแล้วอ่ะไม่ต้องเก็บนะ
โอเค อ๋อ
พรุ่งนี้เช้ากูจะมาเก็บกวาดทำความสะอาดเองพวกพี่กินเสร็จแล้วแยกย้ายกันไปนอนได้เลย
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะคะ เออแล้วเมื่อกี้พี่มีอะไรจะพูดกับปุ๋ยเหรอ
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปรอที่ห้องเลยเดี๋ยวพี่มีเรื่องจะพูดกับ พี่ๆ
ไม่มีแล้วนะ
อ่า
โอเคโอเคไปนอนรอนะคะ
โอเคโอเค
ยังไงกินแล้วก็อย่ากินดึกนะ
โอเค
แยกย้ายกันไปนอนนะคะเฮียไปเตรียมห้องไว้ให้แล้วนะรีสอร์ทห้องที่ดีที่สุดเลยนะห้องใหญ่มาก อ่าที่บ่าวอุดรก็เหมือนกัน นะหนูเตรียมอาหารเช้าเอาอะไรไว้ให้แล้วค่ะถ้าพรุ่งนี้แฮงก์ก็
ครับผม
กินเครื่องดื่มอะไรที่หนูแบบแก้แฮงก์ไว้ให้ได้เลยไปนอนแล้วแหละ
โอ้โห
ไม่กลัวแล้วนะคะ
ก็ดีพันนี่ตัวละ
ดีเด้อล่ะ
มันก็ดีนะ
เลิกซะ
เลิกดีวะ
มันดีไป
เลิกเนาะ
มันดีเกินไป
เลิกคุยก็สู้นั่นแหละ
เอา
เอา
มากันนี่
ปานนั้นว่าจมมาสิเลิกสิเลิก
โอ้
เพราะให้คำปรึกษาจังซี่ล่ะ
เออนั่นแหละผัวเมียเวลามันดีกัน
สรุปแล้วผิดกันอีกเฮาเป็นหมาอีก
เออ เอาหมาเถอะบอกคุยเอ้ย
โอ้ ว่าแล้ว
เอ้าอาเฮีย
อ่ะ
พี่ต้นแยกแล้วเหรออย่านอนดึกนะคะหนูเป็นห่วง
มัน อ๋อจ้าจ้า
กินก็อย่าเยอะแต่ไม่เป็นไรแต่หนูก็เตรียมให้เต็มที่
จ้า
เออกินแล้วก็เก็บด้วยพวกมึงอ่ะ
แต่ว่าก็
โอ้
เฮียเดี๋ยวไปนอนก่อน
โอ้โห โอ้โหไอ้เวร
โอ้โห
เนาะดูแลกันดีๆนะคะ
เออไปห่วงผัวมึงต้องมาห่วงมึงกูดอกอีควยเอ้ย